โย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
เดี๋ยว PROXIE วัดวัด PROXIE แล้วตอนนี้อ่ะฝากพูดถึงงานวันนี้หน่อยนะครับ
ครับวันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เราได้โอกาสมาเล่นที่ที่นี่นะครับ แล้วก็เป็นงาน Amazing Countdown ซึ่งพวกเราก็ตื่นเต้นมาก ๆ ดูจากเสื้อผ้า outfit ของพวกเราในวันนี้แล้ว
การแต่งกาย
เราพร้อมที่จะ
อ่า
represent ความเป็นไทยอย่างเต็มที่แน่นอนเพราะนี่คือ
จริงครับ
T-Pop ของเราครับนี่คือ PROXIE ครับผม
T-Pop Thailand ฮะ
ไม่เต็มเฟรม
นะ
เออไม่เป็นไร
ได้ครับ
อ๋อโอเคแต่มันไม่เห็นหรอก
โอ้
มันเป็นน้ำของไอคอนสยาม
อ๋อ คือพอผมเห็นว่ามันเป็นเอ่อ Amazing Thailand ใช่ไหมครับ แน่นอนครับผม Thailand สิ่งที่ represent อย่างหนึ่งเลยก็คือชุดไทยแน่นอน พวกเราก็เลยคิดกันว่า เฮ้ย ชุดไทยวันนี้น่าจะเหมาะสมมาก ๆ แล้วก็อย่างที่เห็นครับวันนี้ท่านคูณเอ่อท่านหมื่น
อ่า
ท่านท่านทั้งหลาย อ่า
อ่า
อ่าอ่า
พูดถึง performance บนเวทีวันนี้ก่อนพอชุดนี้ performance จะเป็นยังไงคะ
จริงๆ แล้วเราจะสวมใส่ character ความเป็นพี่หน่วยพี่สิบพี่ร้อยพี่พันพี่หมื่นพี่แสนเข้าไปครับผมก็อย่ารอดูเลยว่าออกมาจะมีความแบบว่าไทยๆน่ารักขนาดไหนครับผม
จริงครับ แต่ว่าเราไม่ทิ้งการเต้นแน่นอน ยังไงการเต้นเราจัดเต็มตลอดครับ
ใช่
อ่า
ไม่มี ไม่มีครับไม่มีครับตัว
ก็ไม่นะฮะ
อ่าเอาดีมาสิเอาดีมาสิอ่า
มันมันติดอยู่แค่นั้น
อ่า
อะไรอะไรครับ
อ่ะ งั้น
จะไม่มีเหตุการณ์ลงกระเบนขาดบนเวทีเนาะ
หวังว่าจะไม่ครับ
เป็นไปได้ครับ
หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นครับ
หวังว่าจะไม่ครับถ้าว่าถ้าไม่ก็มีแผนสำรองไว้อยู่เหมือนกันครับ
ไม่มี
<laughs> แผนสำรองคือกระโดดน้ำลงไปเลย
อ่าถามหนีเลยหนีไว้
ล้อเล่นครับล้อเล่น หนีหนีอะไรนะครับ
เปล่า พี่ขออนุญาตดูไม้นิดนึง
อ๋อได้เลยครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
อ๋อ
อ๋อโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวพี่พี่ขอดูไม้แป๊บนึงโอเค
ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
โอ้
อ่ะโอเคมาค่ะลูก
stage วันนี้เตรียมความพิเศษยังไงบ้าง
มา
เพลง
วันนี้พวกเราเตรียม
ความพิเศษ
stage ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับชุด
เข้าไปดังๆเลยลูก
ชุดไทยของพวกเรานะครับผมรวมทั้งแบบ interlude เองก็ตาม หรือว่าเพลงอื่นๆก็ตามก็รอติดตามนะครับ
อุ้ย
มันจะมีความเป็นไทยอย่างไรบ้าง
จริงครับ ซึ่งบอกว่า
ไทยประยุกต์ไทยประยุกต์
จริงมีไทยประยุกต์วันนี้มีค่อนข้างจะมากมาย อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็รอชมครับผมวันนี้สนุกแน่นอนครับ
พูดถึงความสำเร็จของ PROXIE ในรอบปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง กับในรอบปีที่ผ่านมาพี่เก็บไว้หน่อยที่สำหรับ PROXIE เอง
จริงๆ ก็ดีใจครับผมก็ขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่เรา PROXIE เองนะครับได้มีโอกาสได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้ทำตามความฝันหนึ่งของพวกเราก็คือการที่พวกเราได้มี solo project ของตัวเอง หรือว่าแม้กระทั่งการที่พวกเรานะครับได้มีคอนเสิร์ตครั้งที่ 2 ของพวกเรานะครับผมซึ่งจัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีด้วยซึ่งเป็นหนึ่งใน stage ที่พวกเราก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆที่ทุกคนแบบว่าตั้งใจกันกดบัตรแล้วก็แบบมาดูพวกเรา PROXIE กันอย่างแบบล้นหลามซึ่งรู้สึกว่าวันนั้นเป็นหนึ่งในแบบ ความทรงจำที่ดีของเรา PROXIE มาก ๆ เลยครับผมซึ่งผมก็เชื่อว่าในโอกาสปีต่อ ๆ ไปนะครับ ก็คงจะได้มีโอกาสจัดงานดีๆ หรือว่าอาจจะมีคอนเสิร์ตครั้งที่ 3 หรือเปล่า หรือว่าจะมีเพลงอะไรใดๆในอนาคตอยากให้ทุกคนรอติดตามได้เลยนะครับ
อย่าง PROXIE เองก็มีส่วนผลักดันให้วงการ T-Pop ของบ้านเรามันโตขึ้นทุกวันเรารู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
เออจริงๆก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมเรียกได้ว่าพวกเราก็เป็นหนึ่งในตัวแทนแล้วกันนะครับจริงๆก็ยังมีนอกจากพวกเราเองก็ยังมีพี่ๆน้องๆศิลปิน T-Pop อีกหลายๆวงเลยครับผมที่แต่ละคนก็ได้มีส่วนช่วยเหลือนะครับผมทำให้อุตสาหกรรม T-Pop ค่อยๆเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง ซึ่งรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ T-Pop เริ่มแบบว่ามีกระแสดีขึ้นเรื่อยๆก็หวังว่าทุกๆคนจะยังเอ็นดูแล้วก็ชื่นชอบ T-Pop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพวกเราเองก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะครับผมจะคอยสร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้แล้วก็พยายามจะเอ่อพยายามแบบจะผลักดันวงการ T-Pop ให้ออกไปตลาดข้างนอกเอ่อตลาดข้างนอกให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
อย่างปีหน้าเราจะเห็นอะไรกับ PROXIE
โห
ความ miracle อะไรขนาดไหน
โอ้โห คันปากอยากพูดมากเลยครับ
อ่าเอาคิมต้องมาแล้วล่ะ
ยังไงคิม
คือต้องบอกก่อนเลยว่ามันมันมันสนุกอะครับ มันสนุกแล้วมันแปลกใหม่มันเออมันแปลกใหม่มากๆแน่นอนครับผมแล้วก็เรา PROXIE เนี่ยก็ตั้งใจจะทำผลงานที่แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็หรือว่าอย่างที่เราทำดีเอ่ออย่างที่เราเคยทำอยู่แล้วก็จะทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมองลี
ถูกต้องครับพี่ ซึ่งผมบอกเลยว่าปีหน้าเนี่ย คุณห้ามพลาดนะ เพราะว่ามันจะมีให้คุณตื่นเต้น ทุกเดือนนะ
ทุกเดือน
ทุกเดือน
มาแบบปั๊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 บนี้เลยเหรอ
คือทุกคนแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เลย
อาจจะรู้สึกไม่เหงาอีกต่อไป
ถูกต้องครับ
ฉันความจำอาทีมเป็นไงบ้าง ล่าสุดเห็นภาพมีมของเธอมากับ
อ๋อ
อาบิเกล
อ๋อ
เออ
ก็จริงๆแล้วก็ก็ก็เขินเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เอาจริงๆแล้วก็ไม่เคย เราก็เองพอกลับไปดูคลิปแบบหลังๆเนี่ยครับผมจริงๆแล้วก่อน on ตอนเรื่องรูปอย่างเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยแบบน้องเกลทำไมน่ารักจังเลย ผมก็ไม่เคยโดนเด็กตกเหมือนกันนะผมก็โดนเหมือนโดนน้องตกไปด้วยเหมือนกันครับแล้วก็น้องก็น่ารักมากๆแล้วก็มาเล่นกับแบบพี่ๆแบบตลอดเลยอะไรเงี้ยครับใช่
หลายคนบอกว่าเราเขาเธอเป็นคนที่เขาชูดแล้ว
เขานั่งเลงมาตั้งแต่ซ้อมเลยอ่ะ
โอ้ยแต่น้องเกลวันนี้น้องเกลจำพี่ได้ไหมอ่ะ
จำได้
น้องเกลจำได้คิมได้อยู่ใช่ไหมครับฮะอะไรนะครับ
เป็นไงบ้างคะเจอน้อง
ครับผมก็น่ารักมากเลยครับผมไว้มีโอกาสอยากขอไปเล่นใหม่ด้วยนะฮะได้ไหมครับ
พี่พี่ๆคนอื่นล่ะพี่พี่ๆคนอื่นได้เจอน้องด้วยเป็นไงบ้าง
เออน้องมีความน่ารักมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ดูน้องตอนที่เวลาน้องแบบทำกิฟต์หล่นอะไรเงี้ยน้องก็จะวิ่งมาหาแบบพี่ๆหาแบบพี่คิมแบบช่วยติดให้หน่อยแล้วก็ติดให้น้องหลาย ๆ อัน ซึ่งแบบว่าคือน้องแต่งตัว styling คือจัดหนักจัดเต็มกว่าพวกเรา PROXIE อีกนะครับ
จริงต้องแบบตอนผมมาวันนั้นน้องน่ารักมากน้องแต่จมตุ๊กตาเลยตุ๊กตาหนึ่งที่ผมรู้จักเหมือนมากๆเลยไซส์
จริง
XL นะ
คนอื่นน้อยใจไหมเนี่ย น้องเกลเลือกกลุ่มสี
รู้สึกนิดนึงครับน้องเกลวันหลังเดี๋ยวพี่จะเล่นเล่นเยอะๆพี่จะติดกีมให้น้องเกลเอง
เออ
วันหลังก็คือโชว์คนเอากิ๊บไปเองเลย
ใช่วันหลังเดี๋ยวพี่พี่โชกุนจะเอากีมให้น้องเกลโอเคไหม
คุณต้องไปหาวิธีหลอกล่อใหม่
คุณหาวิธี
หาที่หลอกล่อหาไปที่หลอกล่อ
อ่ะแล้ววันนั้นเราทำยังไง วันนั้นเราทำยังไง
วันนั้นแหละครับผม
เราถึงตบเขาได้
ผมว่าเป็นมันในส่วนที่น้องแก้วบอกว่ายุงกัดนะครับผม
ยุงกัด ใช่หรือเปล่าใช่ยุงกัดหรือเปล่า
อาจจะ เป็นฝ่ายครับผมเป็นฝ่ายครับ
ฝากฝากฝากได้ได้ได้
อ่ะฝากถึงปีหน้าหน่อยค่ะว่า PROXIE จะมีอะไรให้แฟนๆติดตามบ้าง
อ๋อวิกเตอร์อะอ๋อครับบอกเลยว่า
ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้า PROXIE มาให้แฟนๆติดตามบ้าง
PROXIE ปีหน้ามีอะไร
แน่นอนครับ เรามีเพลงแน่นอน ผมบอกเลยเพลงใหม่แน่นอนครับคือแบบอะไรแปลกใหม่แน่นอนครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่าโปรเจกต์ที่เหลือที่แบบมีอะไรเล็กๆน้อยๆก็ก็ก็มีครับมั้งต้องติดตามครับฝากด้วยครับ
อวยพรอวยพรปีใหม่ให้แฟนๆ
โอ้ยปีใหม่วันปีใหม่
ได้ครับก็ Happy New Year ล่วงหน้านะครับผมปี 2025 นะครับขอให้ทุกท่านนะครับผมมีความสุขกันมากๆนะครับขอให้สิ่งไหนที่ไม่ดีนะครับ ก็ขอให้ลืมๆมันไปแล้วก็ทิ้งไว้ในปี 2024 นะครับ 2025 ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนขอให้แบบ ไม่ว่าคุณจะทำงานทำการอะไรนะครับ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นปังปังปังรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงครับผม
ครับผมที่สำคัญถ้าไม่รู้ว่าจะฟังเพลงอะไรนะครับผม เปิดฟังเพลง PROXIE ได้ตลอดเวลานะครับ ทุกเพลงทำให้คุณมีความสุขในปี 2025 อย่างแน่นอนครับผมฝากด้วยนะครับผมมีความสุขมากๆครับ Happy New Year ครับ
Happy New Year ครับ
นี่ครับ
อ่ะแฟนๆทางบ้านบอกว่า